กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะแล้วก็มาพบกับ PRI TV นะฮะแล้วก็ ไม่เจอกันนานเลยนะฮะ แบบหายไปเลยอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป FreeFire แบบนานมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้นะเราจะลงที่แบบ คิดว่าคนน่าจะมากนะวันนี้จะเป็นสายลุย แล้วก็ มากับชุดแบบ ด้านบนเป็นไทยบ้านด้านล่างเป็น ออกสูทเนาะเป็นกางเกงสูทแดง โคตรเท่อะ โอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะนะคุณผู้ชม ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะคะ เชีย โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ ไปแล้วจ้า สวย ช่วงนี้ก็ใกล้จะ ปีใหม่แล้วนะคะ จะออกไปนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ชิบหายยิงไม่โดน เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดน เซ็ง โอ้ยเหี้ย เชี่ยนั่นไงยิงกันอยู่ ตามไปสอด ต้องตามไปตอดสักหน่อย เอ๊ แตกครับ เชี่ยอะไรเนี่ย กดผิด โอ้โห คนดู มันต้องมีคนสิ ตรงนั้นอะอยู่ตรงนั้นอะเฮ้ย ตรงนี้ โอ้โห ตรงไหนอะ ตรงไหนอะคะท่านผู้ชม ตรงไหนอะ เชี่ยยาก็ไม่มี โอ้ย อีเหี้ยยาก็ไม่มีเย็ดนุ่มทำไงดีวะ อ๋อนี่เจอแล้ว ลงมาแล้ว ไอ้เหี้ย โดดใหม่โดดใหม่ ต้องโดดใหม่ละ ตายซะก่อนเมื่อกี้ เล่นโง่เอง โทษที ขอโทษละกัน ขอโทษละกัน ไม่เก่งพอขอโทษละกัน ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย ครับขอโทษละกันโอ้โห เฮ้ยนั่นไง ไอ้เหี้ยลูกซอง100 เมตรไอ้เหี้ยโอ้ เหมือนเก่งอะฮัลโหล ลูกซอง100 เมตรทำไปได้ปะโททุเรศชิบหายเลย ลงใหม่ ตาที่3แล้วไอ้เหี้ย เหนื่อยละเหนื่อยละ ไหนก็พักเขาไม่รักก็ให้พอ ปะโทอย่าพูดความจริงสิ หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะให้กูสัก2 คิวเถอะไอ้เหี้ย0 คิวแม่งแบบมันดูกระโปงยังไงก็ไม่รู้อะ กระโปงสุดในซอยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ลงหลังเสียเปรียบอีก แตก ทำร้ายคนไม่มีทั้งสู้โทษที โทษทีละกัน โอ้โห โอ้โทษทีละกัน เสียงตีนไอ้เหี้ยด้านบนด้านบนกูต้องไปตายกูต้องไปตาย ต้องไปตายต้องไปตายต้องไปตายไอ้เหี้ยกูเก่งสุดไปละเก่งสุดในซอย โอ้ยปัญญาปัญญา เก่งสุดในซอย ในซอยมีอยู่บ้านเดียวก็คือบ้านเรานี่แหละ โอ้เกือบตาย มีอยู่คนหนึ่งมีสไนด์ด้วย มือสไนด์ อยู่ไหน เชียด มีคนยิง ปืนปิ้วปิ้ว แตก โอ๊ยลนลนลน SKS ว่ะ โทษทีพี่ไม่เอา โทษทีละกัน วันนี้พี่หัวร้อนมาเยอะละ โอ้โห ขอชิวๆบ้างละกัน โอ๊ย ขอกระทะไม่ได้เหรอวะ ขอกระสุนแดงหน่อยละกัน ไม่มีเลย เจอละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย แตก ยืนโง่ๆเดินโง่ๆก็ตายไป ก็ตายไป อุ๊ย เลสโซน ไม่อยากตายเลสโซนนะคะ4 คิวละ4 คิวละ4 คิวละ โอ้โห เลสโซน กูจะไปเก็บของ สโคป4ต้นเกม คิดดู เป็นอะไรที่แบบเยี่ยมมากๆ โอเค ทำท่าจะร้องเพลง แต่ร้องเพลงไม่เพราะ ไม่ร้องดีกว่า ไปไหนละปะโทโอ้โห โอ้กระสุนแดง โอ้ไอวอบานเลย โอ้โห นักปราชญ์ ชื่อแม่งโคตรเท่ ชื่อแดงด้วย ชื่อแดงด้วย ขอกระสุนแดงเพิ่มด้วยนะ อัดตัวโนหนึ่ง ไม่พูดมากเจ็บคอ มัสเซิลไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยกระสุนแดง โทษทีพอดีพี่ลูก GM <laughs> ขอโทษละกัน อยากได้อะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ขอกระทะหน่อยละกัน <laughs> จะมีไหมเนาะ ยังไม่ได้ฟาร์มบ้านเขียวเลย บ้านไหนเนี้ย บ้านสองชั้นตรงนี้ โอ้โหย มือมันโดน เล่นอย่างไกลเลยกู อุ๊ยกระสุนแดงอีกแล้วอ่ะ ขอกระทะได้ไหม ไม่มีกระทะเลย ไอ้ศพคนเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ อยู่ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ยกระทะนี่ไง โอ้ย โคตรเท่อะดูดิ แต่งตัวโคตรเฟี้ยวอะ โอ้โห ทองดูทอง เส้นละ4 บาท 4 สลึง 4 บาท 4 สลึง <laughs> 4 สลึง กี่บาทวะ แล้วก็แว่นตา โคตรเท่ โคตรเฟี้ยวเลย เฮ้ย โอเค นึกว่าไอวอล ก็ เราก็ได้ไปฝึก นั่งตั้งไอวอลมาแล้วนะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ ตั้งไม่ติด โดนยิงตายหา <laughs> โอ้ย โอเค สัมผัสไม่ค่อยติดเลย ขี่รถเล่นละกัน โคตรเฟี้ยวอ่ะ ไปหาคนไง ไอ้ยี่ยิงว่าว ไอ้เหี้ย มาดิ เล่นในบ้านอะโห เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้วอหมด ฮ่าปะโท โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ วันนี้ก็ไปแล้ว